สวัสดีนะครับทุกท่าน ผม ArjarnSek นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยนะครับ วิเคราะห์โอกาสนะครับ ความน่าจะเป็นนะที่สงครามตะวันออกกลางเนี่ยมันจะบานปลายน่าจะเข้าสู่นะครับเป็นสงครามโลกครั้งที่3นะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมคาดการณ์ก็คือในปีหน้านะครับ มันเป็นไปได้ไหมช่วงไหนนะที่มันจะเกิดการขยายตัวสงครามตะวันออกกลางที่ชัดเจน จะเป็นครึ่งแรกของปี 2024 นะหรือว่าเป็นครึ่งหลังนะครับผมมองโอกาสความน่าจะเป็นอย่างไร โดยใช้คณิตศาสตร์สถิตินะครับเข้าไปมองแล้วก็คิดคำนวณออกมานะครับถึงโอกาสต่างๆนะครับ คือผมมองว่าในปี 2024 นะครับสงครามตะวันออกกลางเนี่ยจะขยายตัวบานปลายหรือไม่นะครับนับถึงขณะนี้นะครับผมให้โอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยการขยายตัวบานปลายในปี 2024 นะครับ 70% มีโอกาสที่จะไม่ขยายตัวบานปลายเนี่ยเพียงแค่ 30% นะครับ เหตุปัจจัยเบอร์หนึ่งก็คือการช่วงชิงนะอำนาจผลประโยชน์นะครับจากการสิ้นสุดนะครับยุคระเบียบโลกเก่า แล้วก็การเกิดขึ้นนะครับของยุคที่สร้างระเบียบโลกใหม่นะดังนั้นอำนาจเก่าเนี่ยอ่อนแอลงนะครับอำนาจใหม่เนี่ยกำลังพังงาดขึ้นมาอันนี้คือแรงขับเคลื่อนนะครับเหตุปัจจัย นะถึงความเป็นไปได้นะครับ มีโอกาสมากน้อยที่จะเกิดในครึ่งปีแรกหรือว่าครึ่งปีหลังนะแยกเป็น2ส่วนนะคำถามแรกคือจะเกิดการขยายตัวบานปลายหรือไม่ผมเห็นโอกาสเกิดนะขยายตัวบานปลายเนี่ยสูง 70% มีโอกาสที่ไม่ขยายตัวบานปลายเนี่ย 30% ในปี 2024 ส่วนโอกาสจะเกิดในครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังนะผมกำลังเฝ้ามองดูนะครับสัญญาณต่างๆแล้วก็ให้น้ำหนัก นะครับเหตุปัจจัยต่างๆนะครับด้วย โดยคาดการณ์นะครับว่าสงครามเนี่ยจะขยายตัวบานปลายในครึ่งปีแรกนะครับ 2024 เนี่ยนะมีสูงกว่าในครึ่งปีหลัง นั่นหมายถึงว่าโอกาสที่จะขยายตัวในครึ่งปีแรกอยู่ที่ 60% โอกาสที่จะขยายตัวในครึ่งปีหลังเนี่ยอยู่ที่ 40% นะครับ ดังนั้นนะครับจากการคาดการณ์และถ่วงน้ำหนักของเหตุการณ์สถานการณ์และช่วงระยะเวลานะตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับทำให้ผมสรุปได้ว่า ในมุมมองส่วนตัวนะครับมีโอกาสนะความน่าจะเป็นที่สงครามนะจะขยายตัวนะในตะวันออกกลางเนี่ย ในปี 2024 นะครับนะอยู่ที่ราว 70% และก็ นะครับโอกาสความน่าจะเป็นของการขยายตัวนะของสงครามตะวันออกกลางเนี่ยในครึ่งปีแรกเนี่ยก็อยู่ที่ราว 60% มาโดยสรุปนะครับในปี 2024 เนี่ยนะครับนะผมมองว่าจากการคาดการณ์ณต้นปีนี้นะครับ นะโอกาสความน่าจะเป็นนะสงครามตะวันออกกลางบานปลายมีอยู่ 70% นะครับซึ่งแบ่งเป็นความน่าจะเป็นของการขยายตัวบานปลายของสงครามในครึ่งปีแรก 2024 เนี่ยอยู่ที่ 2% และความน่าจะเป็นนะของการขยายตัวบานปลายในสงครามตะวันออกกลางนะครับในครึ่งปีหลังเนี่ยอยู่ที่ในครึ่งปีหลัง2024นะครับอยู่ที่ 28% นะครับและโอกาสนะที่ความน่าจะเป็นนะที่จะไม่ขยายตัวบานปลายเนี่ยอยู่ที่ 30% นะครับตลอดปี 2024 นะ ส่วนถามว่าผมได้ตัวเลขเหล่านี้จากไหนนะก็คือผมสร้างโมเดลขึ้นมานะโมเดลเนี่ยนะครับให้เห็นนะครับโมเดลขึ้นมานะเพื่อจะคาดการณ์เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆอัปเดตเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆจากข้อมูลข่าวสารต่างๆและประเมินนะครับจากมุมมองส่วนตัวผมนะครับว่าน้ำหนักของเหตุการณ์ต่างๆเป็นอย่างไรนะครับ นะแล้วก็ตัดสินออกมานะโดยใช้หลักคณิตศาสตร์นะเพื่อมองโอกาสเขาน่าจะเป็นต่างๆนะครับก็เรียกว่าเป็นมุมมองส่วนตัวแล้วกันโปรดฟังหูไว้หูนะใช้วิทยาญาณนะครับ ส่วนท่านที่สนใจนะครับการวิเคราะห์ของผมนะมองผ่านมุมมองมูลการเนี่ยผมได้จัดทำสัมมนาออนไลน์นะครับแล้วเสร็จแล้วมี4สัมมนาออนไลน์ซึ่งทุกวันนี้ท่านสามารถติดตามได้นะครับในช่องผมโดยการสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับตั้งแต่ระดับ Silver ขึ้นไปนะส่วนขั้นตอนวิธีการสมัครทำอย่างไรก็ดูได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วผมจะเพิ่มเติมนะครับไอ้เรื่องของการมองของผมเนี่ยเพิ่มเติมจากสัมมนาออนไลน์ไปอีกนะเนี่ยอย่างผมจะทำคลิปที่อธิบายถึงโมเดลนะการคาดการณ์ของผมนะอย่างง่ายๆก็ดีนะครับอย่างที่มันซับซ้อนขึ้นนะมีการไขว้กันของโมเดลก็ดีเพื่อแสดงถึงความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันนะท่านสนใจนะครับก็สมัครเป็นสมาชิกเข้ามาในช่องผมนะครับ แล้วผมก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ ส่วน ท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับในการให้ความรู้สติปัญญาแก่ผู้คนก็สามารถทำได้นะไม่ว่าจะเป็นการร่วมสนับสนุนในบัญชีเลี้ยงกาแฟผมนะผ่านปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือว่าการดูนะครับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นการร่วมสนับสนุนช่องผมเช่นเดียวกันนะครับต้องขอขอบคุณนะทุกคำจากทุกท่านมาณที่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ